สวัสดีครับนี่ก็มาเจอกันณเดชน์อีก วันนี้ก็ณเดชน์ก็มาคุยเรื่องของ น้าตั้ม ทนายตั้มนะ คุยเรื่องทนายตั้มต่อที่ว่า ทนายตั้มถอนตัว ออกจากการเป็น ผู้ว่าความให้กับ <coughs> ลุงพล นะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับ ผมมองว่า บางทีอาจจะไม่มีใครคาดคิดเรื่องนี้ก็ได้ สิ่งที่ณเดชน์มองก็คือ เมื่อประมาณสัก 8-9 เดือนที่แล้ว ทาง ทนายตั้มเนี่ย มา เป็นทนายความให้กับ ทางของลุง พล แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ตกลงว่า อาจจะเป็นทนายให้จริงๆหรือไม่ แต่ <coughs> ทาง ทนายตั้มเนี่ย ก็ตั้งเงื่อนไขไว้3ข้อ ที่จะเป็นทนายให้กับทางด้านลุงพล ก็ตั้งเงื่อนไขไว้3ข้อ ข้อแรกก็คือจะต้องพูดคุยกับลุงพลก่อนอันนี้ข้อแรกไม่มีปัญหาผ่านอยู่แล้ว ผ่านอยู่แล้ว ส่วนข้อที่2ทางทนายแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ ต้องไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุ นั่นก็คือต้องขึ้นไป ดูที่เกิดเหตุที่ ภูเหล็กไฟ แล้วก็ประมาณวันที่ 4ถ้าย้อนไปประมาณสัก 8-9 เดือนน่าจะประมาณสักเดือนมีนา วันที่4วันที่5วันที่6เนี่ยวันที่4เนี่ยทางทนายก็เดินทางไปที่ บ้านกกอก เดินไปที่บ้านกกอกโดย น่าจะไปด้วยสายการบินไปลงที่สกลนครนะ ประมาณนั้น แล้วก็ทางด้านของ ลุงพลป้าแตนเนี่ยก็ไปรับที่นั่นนั่นคือครั้งแรก ครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งแรกนะน่าจะเป็นครั้งแรกนะมันก็หลายเดือนหลายเดือนมาแล้วแหละประมาณ 8-9 เดือนนะประมาณ 8-9 เดือนถ้าจำกันได้นะ ตอนนั้นทางทนายก็ยังไม่ได้รับปากว่าจะว่าความให้หรือไม่ ก็ คงจะพูดคุยใน เงื่อนไขข้อที่1น่าจะตกลงกันผ่านในเงื่อนไขข้อที่1และเงื่อนไขข้อที่2ก็ต้องไปดูพื้นที่กันพื้นที่ภูเหล็กไฟต้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ นะประมาณน่าจะสักวันที่5ที่ขึ้นไปนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดจำพลาดขอไปด้วย น่าประวันที่5 ขึ้นไปดูที่ พื้นที่ที่เขาเหล็กไฟ ที่ภูเหล็กไฟ ก็พอขึ้นไปดูก็พื้นที่ก็ ทางด้านทนายตั้มก็บอกว่าเด็กไม่น่าขึ้นมาได้นี่คือจริงๆที่ คำพูดที่ทนายได้พูดไว้นะว่าเด็กไม่น่าขึ้นมาได้นี่มันสูงชันมาก ผู้ใหญ่ยัง ขึ้นมาไม่ค่อยได้มันเหนื่อยแล้วเด็กๆมันจะขึ้นมาได้ไงประมาณนั้นนะประมาณนั้น แล้วพอขึ้นไปดูเสร็จ ก็ลงกันมาก็ทาง ผู้สื่อข่าวทางผู้สื่อข่าวก็ได้ถาม ทางทนายตั้มว่าจะว่าความให้หรือไม่ประมาณนี้ ทางทนายก็บอกว่า มีเงื่อนไข3ข้อที่พูดกันบนภูเหล็กไฟเลยนะ บนภูเหล็กไฟเลย เงื่อนไข3ข้อเหมือนที่ณเดชน์พูดไปแล้วว่า1จะต้องพูดกับ ลุงก่อน ข้อนี้ผ่าน แล้วก็ มาดูพื้นที่ในเงื่อนไขข้อที่2ดูพื้นที่ แล้ว เงื่อนไขข้อที่2ก็ผ่าน แต่ยังมีเงื่อนไขข้อที่3ที่ทางทนายตั้มบอกว่าจะต้องพูดคุยกับพยาน และก็ ทางครอบครัวของแม่น้องชมพู่หมายถึงว่าแม่น้องชมพู่จะต้องพูดคุยแม่น้องชมพู่ด้วย นี่ข้อที่3แต่ข้อที่3เนี่ย ทาง ทนายตั้ม น่าจะ ไม่ผ่าน หรือน่าจะไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ถ้าจำกันได้ แต่ทนายตั้มเนี่ย ก็อาจจะพูดคุยกับพยานบางคน อาจจะพูดคุยพยานบางคนก็ได้ แต่กับแม่ของแม่น้องชมพู่เนี่ย ไม่ได้พูดคุย แล้วแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าก็ได้ข่าวก็บอกว่าถ้าทาง ทนายตั้มมาหรือว่าทีมงานก็มาเนี่ยคือพูดคุยได้ในฐานะแขกมาเยี่ยมเยือนก็ต้องต้อนรับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ คดีเนี่ย ก็จะไม่พูดไม่คุยเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ให้ไปกับเจ้าหน้าที่มาแล้วให้ไปเอาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณนั้นนะประมาณนั้น ก็นี่หมายความว่า ทาง ทนายตั้มเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดคุยกับแม่น้องชมพู่ในเงื่อนไขข้อที่3เนี่ยที่ณเดชน์บอกว่า ทางทนายตั้ม และก็ทีมงานนะหรือทางทนายตั้มเนี่ยอาจจะโดน อาถรรพ์ก็ได้ โดนอาถรรพ์ของภูเหล็กไฟก็ได้เพราะว่า ทาง ทนายเนี่ยแกได้ไปพูดบนภูเหล็กไฟใช่ไหมว่าต้องมีเงื่อนไข3ข้อ นี่แกพูด เพียงแต่ว่า คือผ่านข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2ผ่านแต่ข้อ3เนี่ย แกน่าจะไม่ได้พูดคุยไม่ได้พูดคุยกับแม่น้องชมพู่ในตรงนี้ ก็ณเดชน์ก็มองว่ามันน่าจะเป็นอาถรรพ์เพราะว่าแกขึ้นไปพูดบนภูเหล็กไฟก็เลยกลายเป็นว่าพอเรามา มองถึงเรื่องของคดีที่ว่าทางทนายเนี่ย ได้ ถอนตัวการเป็นทนายความนะที่ข่าวก็ออกมา2-3 วันเนี่ย ณเดชน์มองว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาพูดไว้ที่บนภูเหล็กไฟ พูดไว้ว่า ต้องมีเงื่อนไข3ข้อแต่เงื่อนไข3ข้อนี้มันผ่านแค่2ข้อ นั้นข้อที่3ยังไม่ได้ผ่าน ก็คือยังไม่ได้พูดกับแม่ หรือว่าถ้าอาจจะพูดคุยว่าเงื่อนไขข้อที่3เนี่ย พูดคุยกับพยานอาจจะพูดกับพยานแต่คือเงื่อนไขที่ไม่เต็มไม่สมบูรณ์คือต้องมานั่งคุยกับแม่น้องชมพู่ด้วยณเดชน์มองว่างั้นนะ ถ้าได้คุยกับแม่น้องชมพู่นี่ถือว่าเงื่อนไขข้อที่3เนี่ย ผ่านโดยที่ว่า ผ่านเต็มๆเลยผ่านเต็มๆว่าเงื่อนไขข้อ3เต็มๆข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็ผ่าน แต่ทางตรงนี้แกไม่ได้มาพูดคุยเพราะนั้น มันน่าจะมีเรื่องของอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นบางอย่างนี่ณเดชน์มองไปอีกทางนึงนะมองไปอีกทางนึงแต่เรื่องที่ว่า เขาจะขัดแย้งกันเรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างหรือไม่ลงรอยกันบ้างอะไรเนี่ยหรือว่า คนนู้นคนนี้คนนั้น พูดอาจจะกระทบกระเทือนทำให้ทาง ท่านทนายเนี่ยเกิดน้อยอกน้อยใจก็อาจจะมีก็นั้นก็เป็นประเด็นที่ว่า อาจจะเชื่อมโยงมาถึงที่ณเดชน์พูดถึงว่าอาจจะมีเรื่องของอาถรรพ์ ภูเหล็กไฟที่ทาง ทีมของ ทนายตั้มเนี่ยขึ้นไปก็ไปได้นะเพราะเรื่องนี้เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเชื่อเรื่องลักษณะนี้เหมือนกับเวลาเรา ขึ้นไปหรือใครก็แล้วแต่ขึ้นไป บนภูเหล็กไฟหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราก็บอกว่าหลงป่าหลงป่า นี่ก็เหมือนกับว่า เจออาถรรพ์เจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ว่านไปแล้วอาจจะหาตัวไม่เจอ ก็ต้องมีการ บนบานศาลกล่าวกันจุดธูปจุดเทียนกันนี่ตามความเชื่อ โบราณของคนไทยมาช้านานนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามพื้นที่ตามชนบทก็ต้องมีความเชื่อถึงตรงนี้ก็เหมือนกันถึงแม้เราจะอยู่ในสังคมเมือง พอเราเข้าไปตรงนั้นปั๊บก็ไม่แน่ อันนี้เลยมองไปอีกแง่นึงนะอีกแง่มุมมองนะมุมมอง อาจจะ มองไปอีกแง่ว่า มัน ความขัดแย้งตรงนี้มันก็อาจจะมีผลถึงการที่ว่าณเดชน์พูดถึงว่าอาถรรพ์ของภูเหล็กไฟก็ได้ เพราะที่ไปพูดตรงนั้นก็คือไปพูดที่ภูเหล็กไฟนั่นเป็นไปได้ไหมเหมือนเวลาเราเข้าป่านี่นะ แล้วเราเข้าป่านี่บางคน ถ้าเข้าป่ากับนายพรานหรือผู้นำทางเนี่ย เขาจะบอกอะไรเราบางสิ่งบางอย่างว่าเฮ้ยนี่อย่าพูดนะแบบนี้อย่าพูดนะให้เดินเดินปกติอะไรแบบนี้อย่าจะพูดคำนู้นคำนี้คำนั้นอะไรอย่างเนี้ยหรือแม้แต่เราไปเที่ยวฉี่เที่ยวเยี่ยวตรงนี้ก็อย่าทำอย่างเนี้ยคือมันมีอาถรรพ์ในบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไปทำตรงนั้นน่ะ ในป่าที่ว่าป่าเขาเรียกป่าสมบูรณ์ในป่าที่ว่าครบสมบูรณ์ทุกอย่าง ถึงตรงนี้ณเดชน์ก็มองไปอีกแง่นะไอ้ความขัดแย้งก็ไว้ความขัดแย้งก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นแหละที่ณเดชน์พูดว่ามันอาจจะเชื่อมโยงมา ถึงเรื่องของความเป็นอาถรรพ์ที่ว่า บางที ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ตรงนี้นี่เด็กพูด ต่างจากที่ว่าเขา ลงกูลงกล่าวกันแต่ละช่องแต่ละช่องนะทั้งช่องเล็กช่องน้อยก็ว่าไป นะแต่นั่นเด็กมอง อีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่มีใครคาดคิดตรงนี้ก็ได้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็พิสูจน์กันยากนะแต่มันก็เป็นความเชื่อนะนี่ก็มองอย่างนั้น เพราะว่าในที่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราไปคุยไปพูดอะไรถ้าสมมติเราพูดว่า1 2 3เราทำอะไรนะถ้าเรามันไม่เป็นไปตามตรงนั้นนะมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ก็ได้แต่มันก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่มีอะไรต่อผู้ที่พูดอะไร มากมายจนว่าเกิดอะไรไม่ใช่เพียงแต่ว่าพอเรามาทำคดีอย่างเนี้ย มาทำคดีมาทำคดีให้กับคนนี้คนนี้ อย่างทำคดีให้กับลุงพลอย่างเนี้ย ก็พูดว่าต้องมี3ข้อนะแต่บังเอิญว่าเขาทำได้แค่2ข้อข้อที่3มันอาจจะว่า ทำได้นิดหน่อยไม่เต็มที่ก็คืออาจจะว่าขาดไปนิดหน่อยก็ถือว่าไม่สมบูรณ์อ่ะข้อที่3ใช่ไหมเมื่อคือไม่ได้คุยกับ แม่สา หรือแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้คุย เรื่องคดีเขาพูดบอกว่าจะคุยเรื่องคดี จะคุยเรื่องคดีแต่แม่สาวว่าถ้ามาคุยเรื่องคดีก็ไม่ได้คุยตรงนี้หมายความว่าถูกตัดไปแล้วถูกตัดไปแล้วจะไม่คุยเรื่องคดี แต่ถ้าเขาไปคุยเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรแต่นี่เขาคุยว่าจะมาคุยเรื่องเงื่อนไขข้อที่3คุยเรื่องคดีเรื่องพยานอาจจะได้คุยได้พูดเป็นบางคนอาจเป็นแต่มันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ นี่นะเด็กมองว่ามันอาจจะเป็นอาถรรพ์ของภูเหล็กไฟก็ได้ ที่ว่า ท่านทนายได้คุยได้พูดไว้ แต่ก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ว่า ประเด็นอะไรมากมายตรงนี้ก็คือเราได้พูดอะไรมันเองมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำ ตอนแรกยังไม่ทำพอครบเงื่อนไขเขาจะทำแต่นี่ก็ไม่รู้ว่ามันครบเงื่อนไขสมบูรณ์เงื่อนไขสมบูรณ์หรือไม่อันนั้นไม่รู้ แต่ว่ามุมมองน้าเดชบอกว่ามุมมองน้าเดชมองว่า เหมือนว่าเงื่อนไขมันไม่สมบูรณ์อ่ะพอไม่สมบูรณ์มันก็เกิดว่าเฮ้ยเราทำ คดีของลุงเนี่ย ไม่จบอ่ะไม่ครบอาจจะมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สะดุดอยู่กลางทางอย่างเงี้ยพอเดินมาสักพักอย่างเนี้ยพอเดินมาสัก พอขึ้นแค่ศาลแรกสืบพยานใช่ไหมก็มีสะดุดแล้วว่าเฮ้ย ขอถอนตัวแล้วอะไรประมาณนี้ก็มันเกิดเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ก็นี่ก็ลักษณะเหมือนที่ณเดชน์พูดว่ามันอาจจะเป็นอาถรรพ์ของ ภูเหล็กไฟที่ว่าท่านทนายได้พูดเอาไว้ ว่าสามข้อ สามข้อต้องให้สมบูรณ์นะแต่ถ้าไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ได้วันนั้นแหละเนี่ย พอก็ขึ้นในพูดในบทนั้น เนี่ยเดชมองแบบนี้นะ จะจริงจะเท็จอะไร <laughs> มันเรื่องของความเชื่ออันนี้ความเชื่อเป็นเรื่องของความอาถรรพ์เป็นไปได้ เพราะว่าไอ้ความอาถรรพ์อย่างนี้มันจะเกิดเชื่อมโยงหลายๆอย่าง แล้วเข้ามาที่เรื่องราวของ คดีว่าให้เราต้องมีเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเกิดขึ้น แล้วก็ มีการถอนตัวมีการไม่ลงรูปลงรอยกันอย่างเนี้ย บางทีตรงนี้มันเป็นเหตุเท่านั้นเองเป็นเหตุเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงที่ณเดชน์พูดถึงว่า <laughs> อาถรรพ์ของ ภูเหล็กไฟเพราะที่นั่นเป็นเขาบอกมัน ภูเหล็กไฟเป็นที่อะไรที่ มีอะไรหลายๆอย่างที่ว่า เรื่องโบราณนะคนก็เชื่อกันอย่างนั้นนี่ณเดชน์ก็มองไปลักษณะอย่างนั้นอาจเป็นไปได้ <laughs> เพราะเขาก็ขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปถึงนู้นไปดูที่ดูทางเลยซึ่งที่นั้นน่ะตำรวจเขาก็หา พยานหลักฐานพื้นที่กันตั้งเกือบปีอ่ะตั้งเกือบปีแต่ว่าทางทนายเนี่ยก็มาไป เพียงวันเดียวก็มาดูนะ เรื่องราวมันก็เป็นมาประมาณอย่างนี้ณเดชน์คิดว่านี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของ ความอาถรรพ์ก็ได้ แต่อนาคตต่อไปก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำต่อไปไหมนี่ยังไม่รู้ต้องดูก่อนเพราะว่าการถอนตัวจาก การเป็นทนายเนี่ยมันก็ต้องให้ศาลต้องไปแจ้งที่ศาลด้วย <laughs> ต้องไปแจ้งที่ศาลด้วยตอนนี้เลยมาตั้งวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยเลยมา 2-3 วันแล้วก็ยัง ทางทนายก็ยังไม่ได้ไปที่ศาลต้องไปแจ้งที่ศาลว่า เขา ถอนตัวประมาณนี้ต้องให้ศาลแจ้งให้ศาลทราบและขณะเดียวกันก็ต้อง ความก็ต้องทราบด้วย ความก็ต้องทราบด้วยลุงพลก็ต้องทราบด้วยว่าเนี่ยถอนตัวแล้วนะจะได้หาคนอื่นประมาณนั้นแหละเอาก็ว่าไปด้วยกันนะเรื่องการ ถอนตัวไปต้องไปแจ้งที่ สถานให้ศาลทราบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ กฎหมายเหมือนกันนะมาตราเท่าไหร่นะกฎหมายประมวล พิจารณาความแพ่งอ่ะนะน่าจะไม่ <laughs> ผิดพลาดได้นะ ต้องนักกฎหมายก็รู้แหละต้องไปทางนั้นเขารู้นักกฎหมายว่าไปขั้นตอนมันเป็นยังไงเหมือนทนายตั้มเขาก็รู้ว่าการถอนตัวจากการเป็น ทนายมาเราไม่ทำเรื่องนี้แล้ว สละสิทธิ์การทำอะไรประมาณนั้นเลยนะ เขาก็ต้องไปที่ไหนบ้างยังไงนะอันนี้ก็ณเดชน์ก็ฝากมาฝากไว้สำหรับมุมมองของณเดชน์นะมุมมองของณเดชน์อาจจะมองแตกต่างจากคนอื่นที่ว่าเขาขัดแย้งกัน การขัดแย้งการที่เราจะถอยออกมาหรือมีอะไรกันขึ้น ในสังคมอะไรมาเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งมันก็เป็นเรื่องปกติอาจจะมีความขัดแย้งเป็นเหตุที่ให้เราต้อง ถอยออกมาหรือว่าเอ้ย ไม่เข้าไปหาเลยเหมือนกรณีกันหลายๆกรณีเนี่ยกรณีของลุงเนี่ยเห็นไหม คนนี้คนนั้นก็ต้องถอยออกมาหลายคนมากรณีของ ทาง ทนายตั้มเหมือนกันแต่ณเดชน์มองว่า น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์บนภูเหล็กไฟที่ว่าเขาได้ไปดู พื้นที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ประมาณวันที่3ที่4ประมาณเดือนมีนาปี เนี่ย ต้นปี ประมาณนี้ก็เลยมาประมาณ 8-9 เดือนเนี่ยนะถ้าใครนึกถึงได้นะนึกได้ตอนที่ทาง ทนายตั้มมาครั้งแรกแล้วก็พอลงจากภูแล้วก็มานั่ง กินอะไรที่เอาผักหวานมากิน <laughs> มีผักหวานด้วยที่มีข่าวกันพักว่าเอ๊ะผักหวานได้มาจากไหน <laughs> เอาผักหวานมาจากไหนอะไรประมาณนั้นแหละนะ นั่นแหละที่ทนายก็มาแล้วพอรู้ประมาณวันที่4 5 6วันที่6ทนายก็กลับ บ้านกลับ ที่ไหนสมุทรสาครเนี่ยนั่นนะแล้วก็กลับวันที่กลับประมาณสักวันที่6ก็กลับ เนี่ยนั่นอันนี้ก็มองอย่างนี้นะ ไอ้อื่นก็เรื่องความขัดแย้งมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละมันก็เห็นกันใช่ไหมแต่ส่วนที่เรามองไม่เห็นเราคาดคิดไม่ถึงเนี่ยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนั่นเราไปย้อนดูข้างหลังว่า ย้อนดูที่ผ่านมาสัก 7-8 เดือนว่า ทาง ทีมงานของ ท่านทนายตั้มเนี่ยได้ขึ้นไปแล้ว ก็พูดเงื่อนไขขึ้นมาเงื่อนไขในการทำคดี3 ข้อ แต่นี้ไอ้3 ข้อนี่มันครบไหมอ่ะที่ทางเขามาทำนะครบไหมถ้าครบก็ มันก็ไม่มีปัญหาเลยแต่พอไม่ครบปั๊บนั่นเองก็มองว่าเฮ้ยมันเกิดอาถรรพ์ของ ภูเหล็กไฟหรือเปล่าที่ว่าท่านทนายขึ้นไปพูดบนนั้นน่ะบนภูเหล็กไฟด้วยว่าที่สื่อก็ถามว่าต้องมี3 ข้อนะเดี๋ยวจะไปคุยกับแม่สาด้วย ทางนั้นแม่สาก็บอกว่าถ้าคุยเรื่องอื่นก็คุยแต่มาก็ต้อนรับแบบแขกมาเยือนบ้าน <laughs> แต่ถ้าคุยเรื่องคดีก็ไม่คุยด้วยต้องไปคุยกับตำรวจอย่างเดียว นี่เป็นเรื่องของ ที่ว่า ทางทนายส่วนตัวนี่มองนี่นะมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ของภูเหล็กไฟนะ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ท่านเป็นไปได้เพราะว่าอยู่ตามชนบทมีเรื่องเหล่านี้แต่ถ้าไม่เราไม่ขึ้นไปไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราขึ้นไปปั๊บนั่นน่ะมันจะอยู่ในบริเวณของ ภูเหล็กไฟว่าขึ้นตรงนั้นแล้วอัน นี้ก็มองอย่างนั้นนะไม่แต่การพูดอะไรที่บางทีเราก็ทางพลานทางผู้นำทางก็บอกเอ้ยอย่าพูดนะอันนี้พูดไม่ได้นะเราขึ้นไปที่ประมาณแบบนั้นนะที่เป็นป่าดงป่าสมบูรณ์หน่อยประมาณนั้นพูดไม่ได้ ประมาณนั้นเลยนะต้องระวัง <laughs> ต้องระวังอย่างนี้ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าณเดชน์มองเท่านั้นเองอาจจะมองมุมมองปิดไปจากคนอื่น ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามา ดูมาชมณเดชน์นะขอขอบคุณอันนี้ก็ณเดชน์ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ในมุมมองของณเดชน์นะณเดชน์ก็ น่าจะมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ของภูเหล็กไฟก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูมาชมณเดชน์แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ